เขตติดต่อไงสามจังหวัดประจินแปดริ้วชลบุรี เขตติดต่อ เขาใหญ่อะเขต
พลเมืองเขาว่าเยอะนะพลเมืองช้างทุกวันนี้ครับผม
เยอะเยอะ
ขยายพันธุ์เยอะด้วย
ไม่มีคนไปกวนไง เพราะโควิดอะยุคโควิดนี่
ไปพร้อมแล้วเราเก็บแล้วครับเก็บเราลงถ้ำ
มือไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับจะถ่ายรูปในถ้ำนาคากันครับ
ไปค่ะเขาทำแล้ว อุ้ย ไม่ทำอ๋อไม่เป็นไร ถ้าไม่ขอลืม
ลอยลอย
หมวก
ไม่เป็นไร
มี
เพราะว่าไอ้นี่ละ
เอาไหมมา
ทำแล้ว
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม เราจะไปถ่ายรูปผู้พิชิตถ้ำนาคาก่อนนะครับ
หน้าคี หน้าคี จะเป็นหน้าคีบอ มันพูดว่าอะไรนะ อีคำแก้วมันเป็นหน้าคี
ลุกแล้วดึงเราด้วย
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเออ เอ้ย
นี่ลุกเองไม่มีใครดึงหมดน่าสงสารดูดิ
เราแข็งแรงอ่ะ เราแข็งแรง
เออเราจะเลิก